สวัสดีครับ ใน 13 ตอนที่ผ่านมาครับ เรานั้นก็ได้เรียนรู้กันไปถึงวิธีคิดของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง วิธีการแยกระหว่างหนี้สินและทรัพย์สิน วิธีการสร้างหนี้ดี แทนที่จะสร้างหนี้เสีย และวิธีการลงทุนในหุ้น แต่ถึงแม้ว่าเราครับจะได้เรียนรู้เทคนิคการเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งมามากมาย แต่การที่จะเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ดีครับ และการที่จะเริ่มต้นธุรกิจให้ได้อย่างมั่นคงนั้น เราก็ต้องมีเสาหลักครับ ซึ่งเสาหลักทั้งหมดนั้นมีอยู่ 3 ต้น และเสาหลักทั้ง 3 ต้นนั้นคืออะไร ในวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง GoFX Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน หากท่านใดสนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุน ก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ลิงก์ description ในวิดีโอนี้นะครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเสาหลักทั้ง 3 ต้นของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นจะเป็นอะไร เมื่อคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งเริ่มธุรกิจของตัวเอง เขาจะมีเสาหลักแห่งทรัพย์สินอยู่ 3 ต้นครับ ที่จะช่วยค้ำประคองชีวิตใหม่ของคุณในฐานะคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณต้องมีเสาหลักทั้ง 3 ต้น ในการก้าวจากคนเถนตรงและถังแตก ไปเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง และยืนอยู่ตรงจุดนั้นได้ตลอดไป เรามาดูกันคร่าวๆเลยดีกว่าครับ ว่าเสาทั้ง 3 ต้นนั้นมีอะไรกันบ้าง เสาต้นแรกนั้นได้แก่อสังหาริมทรัพย์ครับ เสาต้นที่ 2 นั้นได้แก่หุ้นและพันธบัตร และเสาที่ 3 นั่นก็คือธุรกิจของตัวเอง คุณยังจำเรื่องทรัพย์สินได้นะครับ ทรัพย์สินคือสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของหรือลงทุนซื้อมา ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และทำให้คุณนั้นร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป นอกจากอสังหาริมทรัพย์และหุ้นแล้วครับ ธุรกิจของคุณเองก็เป็นหนึ่งในทรัพย์สินเหล่านั้นที่บรรดาคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งมีไว้ในครอบครอง ความเป็นจริงก็คือคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งส่วนใหญ่ที่ร่ำรวยอย่างมหาศาลจริงๆนั้นล้วนแต่ตั้งตัวขึ้นมาได้ด้วยธุรกิจของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณนั้นก็ต้องเริ่มทำธุรกิจของตัวเองสักวัน ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมคุณถึงไม่เริ่มซะตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะครับ ผมได้ยินเสียงคร่ำครวญของคนเถนตรงและถังแตกอีกแล้วครับ แต่โรเบิร์ตพอเถอะผมเคยได้ยินได้ฟังเหตุผลทั้งหมดมาแล้วว่าทำไมนี่จึงไม่ใช่ความคิดที่ดี ผมเคยอ่านสถิติทั้งหลายว่าด้วยอัตราการล้มเหลวของบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ผมเคยได้ฟังพร้อมข้อแก้ตัวทั้งหมดที่บอกว่าฉันไม่มีเวลา ไม่มีทักษะ ไม่มีเงินทุน ไม่ได้รับการสนับสนุน และอื่นๆอีกมากมาย ผมได้ยินได้ฟังจากพวกที่เอาแต่ค้านหัวชนฝา พวกนักเศรษฐศาสตร์ และพวกที่ทำการสำรวจความเห็นของประชาชน คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับธุรกิจที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่เท่าไหร่ ผมก็เคยได้ฟังมากกว่านั้นเป็น10 เท่าครับ แล้วคุณรู้อะไรไหมครับ ผมก็ยังยืนหยัดอยู่อย่างนั้น ไม่เคยถอยหลังสักก้าว ถ้าคุณอยากจะเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณก็ต้องทำธุรกิจของตัวเองครับ จะเต็มเวลาหรือพาร์ทไทม์ก็ได้ ผมเพิ่งจะใช้เวลา1ชั่วโมง หมดไปกับการอ่านรายงานพิเศษ 400 คนอเมริกันที่ร่ำรวยที่สุดในนิตยสาร Forbes ทุกคนที่ติดอันดับล้วนมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ รู้ไหมครับว่าผมสังเกตเห็นอะไร ผมสังเกตเห็นว่าไม่มีใครเลยครับที่ทำงานให้คนอื่น ไม่มีใครเลยที่เป็นลูกจ้างเขา ช่างสอดคล้องเหมาะเจาะกับทฤษฎีทำธุรกิจของตัวเองของผมเหลือเกินครับ แค่การอ่านเรื่องของมหาเศรษฐีพันล้านนั้น ยังไม่พอสำหรับผมหรอกครับ ผมอยากจะแสดงหลักฐานเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าการเป็นเจ้าของกิจการคือหนทางสู่ความมั่งคั่ง พร้อมนะครับ ข้อมูลจากการสำรวจสำมะโนครัวประชากรของสหรัฐอเมริการะบุว่ามีกว่า 40 ล้านครัวเรือนที่มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ ไม่รวมราคาบ้านของพวกเขาที่ถีบตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลนี้ยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่าในบรรดา 4 ล้านครอบครัวที่มีฐานะมั่งคั่งนี้ มีอยู่ 30% ที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยการทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ถ้า 1.2 ล้านครัวเรือนในอเมริกากลายเป็นครอบครัวคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งด้วยการเป็นเจ้าของกิจการ และคนอเมริกัน 400 ราย กลายมาเป็นเศรษฐีพันล้านด้วยการทำงานให้ตัวเอง คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้บ้างนะครับ หนึ่งในเหตุผลยอดนิยมที่ผู้คนนั้นนิยมหยิบยกมาอ้างเมื่อไม่อยากเริ่มกิจการของตัวเองก็คือความกลัวครับ กลัวความล้มเหลว ซึ่งก็เป็นเรื่องตลกมาก เพราะความล้มเหลวนั้นคือสิ่งที่เราควรอ้าแขนรับ และก็เฉลิมฉลองมัน เพราะมันนั้นคือหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นกิจการของตัวเองและนำไปสู่ความมั่งคั่ง เราต้องล้มเหลวซะก่อนครับ มีข้อพิสูจน์มากมายครับสำหรับมุมมองที่น่าประหลาดใจนี้ จูสวานิสกี้นักเศรษฐศาสตร์การเมืองเคยเขียนเอาไว้ว่า ความสำเร็จทั้งหลายคือผลพวงของความล้มเหลว เรานั้นต้องใช้ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนจะประสบความสำเร็จสักครั้ง ลองคิดดูสิว่าคุณเคยพยายามตักอาหารด้วยช้อนกี่ครั้งกว่าจะทำได้ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงการใช้มีดและส้อม แน่นอนละความสำเร็จนั้นดีกว่าความล้มเหลว แต่ความสำเร็จก็เกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่เคยล้มเหลวมาก่อน หรือแม้แต่บทความความล้มเหลวนำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ในนิตยสาร Business Week ก็บอกเอาไว้อย่างเดียวกันครับ พวกเราทุกคนกลัวความล้มเหลว แต่การก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จนั้นก็ขึ้นอยู่กับมัน บริษัทที่ดีจะอ้าแขนรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน อันที่จริงแล้วครับ บริษัทขนาดใหญ่ทุกแห่งนั้นต่างเคยทำผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น แต่หนึ่งในตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการเฉลิมฉลองให้กับความล้มเหลวก็คือ งานเลี้ยงที่จัดขึ้นโดยบริษัทอินยูนิตยสาร Business Week รายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับ บริษัทเพิ่งจะเฉลิมฉลองให้กับแคมเปญการตลาดสุดแหวกแนวที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง บริษัทแห่งนี้ไม่เคยเสนอบริการด้านการจัดการภาษี ให้แก่กลุ่มลูกค้าวัยหนุ่มสาวมาก่อน และเมื่อต้นปี พวกเขานั้นก็ลองจับลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยความพยายามที่จะประสานเรื่องภาษีที่น่าเบื่อเข้ากับสไตล์ฮิปฮอป นั่นคือบริษัทอินยูเสนอเงื่อนไขพิเศษให้กับคนหนุ่มสาว โดยมอบส่วนลดการท่องเที่ยวของบริษัท Expedia และส่วนลดในร้านค้า Best Buy รวมทั้งให้ลูกค้าสามารถนำเงินที่ได้จากการขอคืนภาษี ฝากตรงเข้าบัญชีในบัตรวีซ่าที่ออกให้โดยเจ้าพ่อวงการฮิปฮอปอย่างรัสเซลซิมมอน ผลปรากฏว่าโครงการนี้ล้มไม่เป็นท่าครับ แล้วคุณอยากรู้ไหมครับ ประธานบริษัททำยังไง กับทีมที่ล้มเหลว คุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ครับว่านักการตลาดของบริษัทอินยูประมาณ 200 คนทีมนี้ ได้รับรางวัลจากท่านประธานสกอตคุก ประธานบริษัทแห่งนี้ครับ รู้ดีว่าการจะประสบความสำเร็จได้นั้น คุณจะต้องล้มเหลวบางครั้งบางคราว และคำถามที่ควรหยิบยกขึ้นมาก็คือ คราวหน้า ฉันจะทำยังไงให้ดีขึ้นได้บ้างจำเอาไว้นะครับ มีเพียงความล้มเหลวเท่านั้นที่กลายมาเป็นความสำเร็จ ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือกครับ มันคือส่วนหนึ่งของขั้นตอนสู่ความสำเร็จต่างหาก คนที่กล้าล้มเหลวไม่ได้มีแค่คนใหญ่คนโตในบริษัทยักษ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ ความล้มเหลวนั่นคือส่วนหนึ่งที่ไม่อาจแยกออกจากความสำเร็จของพวกผู้ประกอบการเช่นกัน ผู้ก่อตั้งร้านคุกกี้ชื่อดังอย่างมิสซิสฟิลกล่าวเอาไว้ว่า สิ่งสำคัญคือการไม่เกรงกลัวว่าที่จะลองทำดูจำเอาไว้ว่าความล้มเหลวที่แย่ที่สุดก็คือการไม่ลองพยายามทำอะไรเลย ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งของความล้มเหลวที่สำคัญ ยิ่งกว่าการลองล้มเหลวสักครั้ง นั่นก็คือการปิดตัวเองและไม่ยอมพยายามดูใหม่ครับ ถ้าคุณล้มเหลวในความพยายามครั้งล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นการสอบ การลดน้ำหนัก การหาแฟน หรือการเริ่มกิจการของตัวเอง ก็แล้วยังไงล่ะครับ มันก็จะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็ต่อเมื่อคุณไม่ยอมพยายามอีกต่อไป แฟรงค์เบอร์ฟอร์ด นักพูดสร้างแรงบันดาลใจได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ความล้มเหลวนั้นไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ถ้าคุณยอมรับเรื่องนี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวก็คือ เมื่อพวกเขาล้มเหลวครั้งแรก พวกเขานั้นก็จะเลิกพยายาม เพราะฉะนั้นครับ หากคุณพยายามเปิดกิจการของตัวเองและล้มเหลว นั่นคือเรื่องที่สุดยอดไปเลยครับ เพราะคุณนั้นได้รับประสบการณ์อันล้ำค่า และยังถือเป็นสมาชิกอีกราย ในสมาคมคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ซึ่งเคยล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้น แต่เราก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ ผมคิดว่าคุณก็รู้นะครับ ว่าในท้องตลาดนั้นมีหนังสืออยู่เป็นร้อยๆเล่ม หนาร่วมกันเป็นหมื่นๆหน้า ที่พูดถึงการเลือกกิจการ เริ่มต้นธุรกิจ หาเงินทุนตั้งต้น บริหารจัดการ ขยายธุรกิจ และอื่นๆอีกมากมายที่จริงแล้วครับ มีหนังสือมากมายซะจนคุณสามารถนั่งอ่านไปเฉยๆ เป็นเวลา 20 ปี โดยไม่ได้เริ่มทำอะไรสักอย่าง และถ้าคุณไม่เริ่มต้น คุณก็ไม่มีวันได้เป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งหรอกนะครับ มันก็เหมือนกับการขี่จักรยานนั่นแหละครับ คุณอาจจะอ่านหนังสือว่าด้วยวิธีขี่จักรยาน คุณอาจจะดูรูปถ่ายของคนอื่นๆที่ขี่จักรยาน คุณอาจจะไปโรงเรียนเพื่อศึกษาหลักฟิสิกส์ที่ว่าด้วยการเคลื่อนไหว เลขาคณิตของวงล้อ และคุณสมบัติต่างๆของยางล้อ แต่ถ้าคุณไม่ปีนขึ้นไปนั่งบนจักรยานคันใหม่เอี่ยมเป็นมันวาวนั่น คุณก็ยังไม่มีทางขี่จักรยานได้จริงๆ จักรยานของคุณนั้นอาจจะส่ายไปส่ายมา คุณอาจจะต้องใช้ล้อเล็กๆเสริมด้านข้าง คุณอาจจะต้องให้ใครสักคนช่วยจับเพื่อให้ทรงตัวได้ในหนแรกๆที่คุณลองขี่ แต่สุดท้ายแล้วครับ ถ้าอยากจะขี่จักรยานให้เป็น คุณนั้นก็ต้องเป็นคนที่ทำหน้าที่ถีบคันเท้าเอง ไม่มีวิธีอื่นในการเรียนรู้ การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ก็เช่นเดียวกันนี่แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็มีกฎง่ายๆอยู่ 2-3 ข้อ ที่จะช่วยให้คุณนั้นตั้งต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้ กฎข้อที่ 1 ครับ อย่าวางแผนธุรกิจให้ยุ่งยากหรือใหญ่โต ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับใช้เงินประมาณ 50,000 ดอลลาร์จ้างมืออาชีพมาวางแผนธุรกิจให้รายงานฉบับนั้นหนากว่า100หน้าและมาในแฟ้มที่ดูดีทีเดียวครับแต่ทีนี้มาดูกันบ้างครับว่าเธอได้อะไรมาบ้างเงินในบัญชีของเธอนั้นหายไป 50,000 ดอลลาร์แลกกับกระดาษ1ปึกผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับที่ใช้เงิน 20,000 ดอลลาร์ไปกับการว่าจ้างที่ปรึกษาให้ช่วยวางแผนธุรกิจเป็นระยะเวลา3ปีโดยยังไม่ได้เริ่มต้นกิจการสักทีจากทั้งสองตัวอย่างที่ว่ามานี้ว่าที่ผู้ประกอบการทั้งสองได้สร้างแผนธุรกิจที่ใหญ่โตและยุ่งยากจนตัวเองนั้นถอดใจก่อนที่จะเริ่มต้นซะด้วยซ้ำสำหรับผมครับผมใช้หลักการง่ายๆสั้นๆผมเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายประเภทผมเป็นหุ้นส่วนในกิจการที่ประสบความสำเร็จหลายอย่างและผมก็มีกฎเกณฑ์ง่ายๆเพียงข้อเดียวเกี่ยวกับแผนธุรกิจนั่นก็คือทำให้เป็นเรื่องง่ายและก็สั้นเข้าไว้ครับสิ่งแรกที่คุณต้องเขียนลงไปก็คือคำแถลงการภารกิจของคุณเองครับโดยคุณนั้นจะต้องคิดถึงสิ่งที่คุณให้คุณค่าสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับคุณจุดยืนของคุณคุณต้องเขียนถึงความฝันและวิสัยทัศน์ของคุณคำแถลงการภารกิจนั้นควรจะเป็นมากกว่าแค่เรื่องเงิน เช่นที่เฮนรี่ฟอร์ดหนึ่งในผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้าเงินคือความหวังที่จะนำพาคุณไปสู่อิสรภาพคุณก็จะไม่มีวันเป็นอิสระความมั่นคงปลอดภัยเพียงประการเดียวที่มนุษย์เรามีอยู่คือการสะสมความรู้ประสบการณ์และความสามารถ ก็อย่างที่เฮนรี่ฟอร์ดบอกนั่นแหละครับอย่าให้มันเป็นเรื่องของเงินแต่เพียงอย่างเดียว หลังจากนั้นครับคุณก็ต้องเขียนพันธะเวลาลงไปคุณต้องวางกรอบเวลาไว้สำหรับความพยายามของคุณคุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าความสำเร็จชั่วข้ามคืนนั้นใช้เวลา 20 ปีจึงจะเกิดขึ้นได้ ข่าวดีก็คือมันไม่ต้องใช้เวลาถึง 20 ปีหรอกครับแต่ก็ใช้เวลามากกว่า 10 นาทีแน่นอน ตอนที่ผมประกาศออกไปว่าฉันจะทำสิ่งนี้เป็นเวลา 5 ปีนั่นเป็นเรื่องที่ฉลาดที่สุดที่ผมเคยทำมาครับสาเหตุก็คือในช่วงเดือนแรกนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักแต่ผมก็ยังทำต่อไป และก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักในช่วงปีแรกแต่ผมก็ยังทำต่อไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักในช่วงปีที่2แต่ผมก็ยังทำต่อไปพอถึงปีที่3ผู้คนนั้นก็เริ่มโทรหาผมโอกาสเริ่มหล่นลงมาตรงหน้าตักของผมธุรกิจเริ่มไปได้ด้วยดีตัวผมเองนั้นก็ไปได้ดีเช่นกัน มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยครับกว่าสิ่งต่างๆนั้นจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการระบุช่วงเวลานั้นจึงสำคัญมากมันถือว่าเป็นการบังคับให้ตัวเองนั้น ให้รอเวลาจนกว่าธุรกิจที่เพิ่งเริ่มตั้งไข่จะเติบโตและผลิดอกออกผล คนส่วนใหญ่นั้นตั้งเป้าหมายทางด้านเวลาโดยไม่ดูสภาพความเป็นจริงของตัวเองและธุรกิจที่ทำและพอไม่ประสบความสำเร็จพวกเขาก็จะล้มเลิก แต่บ่อยครั้งครับเมื่อพวกเขานั้นทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา1ปี2ปีหรือ3ปีความสำเร็จนั้นก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาตอนนั้นแหละครับที่ผู้คนนั้นจะเริ่มสังเกตเห็นและพูดกันว่าคุณนี่โชคดีจริงๆอยู่ดีๆลูกค้ารายใหญ่นั้นก็ตกลงมากองที่หน้าตักเฉยเลยอันที่จริงแล้วครับมันคือช่วงเวลาที่คุณนั้นเริ่มเก็บเกี่ยวผลิตผลของเมล็ดพันธุ์ที่คุณได้ลงแรงหว่านไว้ในฤดูปลูกอันยาวนานในช่วงสัปดาห์แรกๆเดือนแรกๆปีแรกๆคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งก็จะพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นแกร่งขึ้นและเก่งขึ้นและเมื่อความมั่งคั่งมาถึงพวกเขาก็พร้อมที่จะรับมันไว้ ต่อมาก็คือเป้าหมายทางการเงินครับ จงเขียนให้เฉพาะเจาะจงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเขียนเพิ่มเติมไว้เสมอว่าคุณนั้นจะทำอะไรหลังจากได้เงินมา มันไม่มีประโยชน์อะไรครับที่จะเขียนว่าฉันจะหาเงินให้ได้1ล้านดอลลาร์ นอกจากคุณจะเขียนไว้ด้วยว่าคุณจะทำอย่างไรกับมัน คุณจะเอาเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นไหม อบพายสักล้านชิ้น หรือซื้อสายการบิน คุณอยากจะทำอะไร และต่อไปก็คือการวางแผนกิจกรรมครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมาก มาร์คคิวบาน วัย 48 ปี หนึ่งในเศรษฐีระดับพันล้าน ถูกตั้งคำถามว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ไอเดียหรือการลงมือทำ เขาตอบโดยไม่ลังเลครับ การลงมือทำสิครับ ใครๆก็มีไอเดียกันทั้งนั้น คุณต้องทำอะไรสักอย่างทุกวันครับ เพื่อให้ตัวเองนั้นเข้าไปใกล้เป้าหมาย สำหรับธุรกิจแล้วขั้นตอนนี้คือช่วงเวลาที่ยากครับสำหรับธุรกิจแล้วขั้นตอนนี้คือช่วงเวลาที่ยางรถนั้นบดไปกับพื้นถนน ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรเลย ทั้งหมดที่คุณมีก็จะมีเพียงแค่ไอเดียเด็ดๆ เหมือนพวกคนเถนตรงและถังแตกอีกเป็นล้านคน แต่เมื่อคุณนั้นได้วางแผนเพื่อลงมือปฏิบัติแล้ว นั่นเท่ากับคุณนั้นได้ก้าวเข้ามาในอาณาบริเวณของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งแล้ว และองค์ประกอบสุดท้ายครับของแผนธุรกิจของผมก็คือวินัย คุณไม่มีเจ้านายไม่มีการตอกบัตรทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับคุณ คุณต้องกำหนดเวลาทำงานเอาไว้และยึดตามนั้นครับ เมื่อคุณบวกรวมจำนวนชั่วโมงในแต่ละสัปดาห์ที่คุณต้องใช้ในการทำธุรกิจ คุณจะประหลาดใจครับ เมื่อพบว่าทั้งหมดนั้นรวมเป็นเวลา 7 หรือ 8 ชั่วโมงเท่านั้น คนส่วนมากคิดว่าคุณต้องใช้เวลาเป็นร้อยชั่วโมงในการเริ่มต้นกิจการ ไม่จริงเลยครับ คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยเพียงแค่เวลา 1 ชั่วโมงต่อวัน แต่คุณนั้นจะต้องทำงานทุกวันวันละ 1 ชั่วโมงเต็มๆ รู้ไหมครับ ระหว่างช่วงปีแรกๆ ซึ่งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของธุรกิจผมนั้น มีอยู่หลายครั้งหลายคราครับที่ผมนั้นอยากจะล้มเลิก ผมผ่านช่วงเวลาแย่ๆมามาก แต่ทุกครั้งผมก็จะหยิบแผนธุรกิจออกมาดู และอ่านทบทวนอีกครั้ง ผมได้เห็นพันธะทางเวลาที่ผมได้ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองเอาไว้ ผมบอกไม่ถูกนะครับว่าทุกวันนี้ผมดีใจแค่ไหนที่ปฏิบัติตามแผนนั้น ลงมือทำบางอย่างทุกๆวัน และยึดมั่นในคำแถลงการภารกิจและเป้าหมายของตัวเอง ต่อไปนี้คือตารางเวลาครับที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อตรวจสอบการใช้เวลาของตัวเอง ทรัพย์สินแท้จริงอย่างเดียวในชีวิตของคุณก็คือเวลา คุณกำลังใช้มันยังไง ผมชอบตรวจสอบเวลาที่ผมใช้กับการทำธุรกิจ โดยการบันทึกเวลาในรูปแบบ 15 นาที แบบฟอร์มตรวจสอบการใช้เวลา ฉันกำลังทำกิจกรรมอะไร เวลาที่ใช้ไปหมดไปเท่าไหร่ กิจกรรมนี้ทำเงินได้ไหม และทำได้เท่าไหร่ ฉันสนุกกับกิจกรรมนี้หรือเปล่า และให้คนอื่นทำแทนได้หรือไม่ บ๊อบดีแลนกล่าวเอาไว้ถูกต้องครับว่าคนเรานั้นจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อพวกเขานั้นตื่นนอนตอนเช้า และเข้านอนตอนกลางคืน โดยที่ระหว่างนั้นได้ทำในสิ่งที่พวกเขาอยากทำ ผมถูกถามอยู่ตลอดเวลาครับว่าโรเบิร์ต ผมจะเริ่มทำธุรกิจอะไรถึงจะดี และผมก็จะตอบเหมือนเดิมทุกครั้ง ธุรกิจที่ดีที่สุดที่ควรเริ่มก็คือธุรกิจที่คุณชอบ ลองทบทวนดูนะครับว่าคุณชอบทำอะไร แล้วก็ลงมือทำซะ ไม่สำคัญหรอกครับว่าความเชี่ยวชาญพิเศษของคุณนั้นจะเป็นเรื่องกาแฟ อย่าง Starbucks แฮมเบอร์เกอร์อย่าง McDonald's เครื่องประดับอย่าง Cartier นาฬิกาอย่าง Rolex หรือดอกไม้อย่างร้าน 1800 Flower เอนิต้ารอดดิกผู้ก่อตั้ง Body Shop นั้นเคยบอกเอาไว้ว่าสำหรับฉันความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของเงิน ฐานะหรือชื่อเสียง แต่เกี่ยวกับการค้นพบหนทางการทำมาหากิน ที่นำมาซึ่งความสุข ความพอใจในตัวเอง และความรู้สึกว่าได้ทำอะไรให้โลกใบนี้ เอนิต้านั้นพูดถูกต้องเลยครับ บทเรียนก็คือจงค้นหาสิ่งที่คุณรักให้เจอ แล้วความสำเร็จกับเงินทองนั้นก็จะตามมาเอง สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกๆของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นต้องคิดเอาไว้เสมอครับ ว่ารายได้นั้นต้องมาก่อนรายจ่าย คุณอาจจะสงสัยครับว่าที่ผมพูดนั้นหมายถึงอะไร ถ้าจะให้พูดอย่างคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งก็คือ อย่าใช้เงินให้มากเกินตัวนั่นเองครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะทำงานสวยหรู ออฟฟิศใหญ่โต หรือพนักงานเป็น10คนซะหน่อย อย่างน้อยก็จนกว่าธุรกิจของคุณนั้นจะเริ่มทำเงินได้เป็นถุงเป็นถัง แล้วคุณจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง ผมจะบอกกันแล้วกันครับว่าผมนั้นมีแค่โทรศัพท์มือถือแค่1เครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก1เครื่อง ออฟฟิศที่บ้าน และผู้ช่วย1คนเท่านั้นเองครับ ผมส่งงานไปให้ข้างนอกทำเกือบทุกอย่าง ผมสามารถบริหารธุรกิจของผมได้ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่เซาท์บีช นิวยอร์ก อเมริกาใต้ เอเชีย หรือกำลังล่องเรือ คุณเองก็ทำได้เช่นกันครับ และผมก็ขอบอกเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าคุณทำงานหนักเกินไป คุณก็คือคนเถนตรงและถังแตก และก็จะเป็นคนเถนตรงและถังแตกอยู่อย่างนั้น คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น มักหยุดพักจากการทำงานเป็นระยะระยะครับ พวกเขานั้นจะจัดตารางเวลาให้ว่างสัก1วันหรือ1สัปดาห์ เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง และคิดทบทวนดูว่าพวกเขานั้นเดินทางมาถึงไหนแล้ว และกำลังจะไปที่ไหน ครั้งสุดท้ายที่คุณใช้เวลา1วันไปกับการทบทวนตัวคุณเอง ความต้องการของตัวคุณเอง และแผนการของตัวเองนั่นคือเมื่อไหร่ครับ ถ้าหัวคุณนั้นไม่เคยว่างจากการใช้ความคิดเลยตลอดช่วง 30 วันที่ผ่านมา คุณได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้นแล้วครับ การหายหน้าหายตาไปจากการทำงานสัก1วันหรือ1สัปดาห์ จะช่วยให้คุณนั้นเข้าใกล้ความสำเร็จมากกว่ายิ่งการทำงานหนัก 60 หรือ 80 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หลายๆสัปดาห์รวมกันซะอีกครับ คุณจะกลับมาทำงานอย่างปลอดโปร่ง และเปี่ยมไปด้วยพลัง ธุรกิจของคุณก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน อีกแง่หนึ่งของสูตรการทำธุรกิจแบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งที่ว่าด้วยการไม่ทำงานหนักก็คือ ถ้าคุณปล่อยมือจากธุรกิจไม่ได้เลยแม้แต่ช่วงเวลาหนึ่ง แสดงว่าคุณนั้นยังไม่ใช่คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งครับ ถ้าคุณหยุดงานสัก3เดือน ธุรกิจของคุณจะพังล้มสิ้นท่าเลยหรือเปล่า หรือยังอยู่ดีเมื่อคุณกลับมา ธุรกิจของคุณสามารถดำเนินต่อไปได้ แม้ปราศจากคุณหรือเปล่า ผมรู้บทเรียนนี้ด้วยวิธีการที่ค่อนข้างแปลกทีเดียวครับ ตอนนั้นผมกำลังยุ่งอยู่กับการเริ่มต้นธุรกิจ ผมทำงานอย่างหนัก ทุ่มเททุกอย่างจนวันหนึ่งครับ ภรรยาของผมซึ่งเป็นคนยุโรปก็บอกผมว่าเธอนั้นได้จองตั๋วเครื่องบิน ให้เราทุกคนบินไปเยี่ยมครอบครัวของเธอเป็นเวลา1เดือน และไม่ว่าผมจะพูดยังไงเธอก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจครับ เราจะต้องไป ไม่มีทางเลือกอื่นอีก แล้วอยู่ๆครับ ผมก็หาคนมารับโทรศัพท์ ช่วยรับพัสดุ ช่วยจ่ายเงิน และช่วยเอาเงินไปฝากธนาคารแทนได้ แต่เรื่องประหลาดที่สุดก็คือ ผมเป็นกังวลแทบตายว่าพอกลับมาแล้วธุรกิจของผมนั้นจะล้มพับไม่มีเหลือ จนผมนั้นต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง แต่ทายสิครับว่าอะไรเกิดขึ้นเดือนนั้นครับผมทำเงินได้มากกว่าที่ผ่านๆมาและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปได้ด้วยดีจนทุกวันนี้ผมหยุดงานคราวละ3เดือนขึ้นไปเป็นประจำและธุรกิจก็ยังเติบโตได้ดีแต่ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้เช่นกัน จบบทที่ 14 ในวันพรุ่งนี้ครับความลับหมายเลข 7 และความลับหมายเลข 8 ของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยและมันก็จะเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องราวของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งแล้วนะครับเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดนั้นจะน่าสนใจแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ